เริ่มต้นใหม่ค่ะ เริ่มต้นสูดลมหายใจยาวๆ ลึกๆเลยนะคะ สูดเข้าไปค่ะ สูดแล้วก็ปล่อย สูดแล้วก็ปล่อยนะ สูดเข้า ปล่อยออกอย่างนี้นะคะ นี่แหละค่ะ จะทำให้เราหลุดพ้นจากทุกข์ได้แน่นอนค่ะ ทีนี้ วันนี้นะแม่ก็จะ มีแฟนคลับคนหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าโอ้ยเวลาเสพข่าวแล้วมันอยากจะฆ่าอยากจะ กวาดล้างให้หมดเลยว่างี้นะ ตั้งแต่ผู้ยิ่งใหญ่ถึงผู้ยิ่งเล็กนี่นะ อะไรก็ไม่รู้เหมือนว่าไม่ยุติธรรมในสังคมอะไรประมาณนี้นะคะ แม่ก็บอกว่าอันนี้แหละคืออนุสัยกิเลสของเราที่มันผุดขึ้นมา เพราะว่าปฏิบัติไประยะหนึ่งแล้วเนี่ย มันไปเจอชั้นลึกลงไปเนี่ย มันจะเป็นกิเลสอนุสัยที่มันเป็นความแค้นนะคะ อันนี้มันผุดขึ้นมาจากจิตใต้สำนึกนะ พอดีมาเสพข่าวที่มันเป็นปัจจุบันเนี่ย มันก็เลยจูนกัน มันก็เลยทำให้สปาร์กกันนะคะนี่แหละมันจะเกิดเวทนาตัวนี้ขึ้นนะ เนี่ยเพื่อนๆระวังตัวนี้นะคะ เกิดอะไรขึ้นให้รีบกลับมาที่ลม อย่าไปปล่อยให้มันคิดต่อ อย่าไปปล่อยให้คิดต่อว่าเราเป็นคนดีเขาเป็นคนชั่ว อยากจะกวาดล้างอะไม่ใช่ เป็นการสร้างสังขารใหม่เป็นพยานกรรมนะคะ อย่าทำนะคะ นี่แหละค่ะ กลับมาที่ลมอย่างเดียวเลยนะคะ ลมอย่างเดียวนี่แหละแก้ไขได้นะคะ ทีนี้นะเวลานี้นะทุกคนปฏิบัติมาเนี่ยเกิดสภาวะมากมายนะคะ เกิดนะ สามารถที่จะแยกรูปแยกนามออกมานะคะ จากขันธ์ห้านี่แหละ ขันธ์ห้านี่คือมันมีทั้งรูปทั้งนามที่อยู่ในนั้นนะคะ ทีนี้พอเราทำอานาปานสติเนี่ย มัน ได้กำจัดอนุสัยกิเลสสังขารบาปอกุศลออกไปเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยเริ่มเห็นแสงสว่างนะคะ มันจะรู้แจ้ง มันจะเป็นสติปัญญาญาณมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นบางคนไม่ต้องสลบดับก็ได้นะคะ เพราะว่าอยู่ที่วาสนาบารมีนะ คำว่าสุญญตานี่นะ เราสามารถเข้าได้อยู่3ลักษณะนะคะ 3ลักษณะเลยนะ หนึ่งลักษณะมันเข้าโดยธรรมชาติ การเข้าสู่สุญญตาหรือนิพพานเนี่ยมันเข้าโดยธรรมชาติ คือคนนี้ไม่ต้องปฏิบัติอะไรนะคะ มันจะเกิดสภาวะอันหนึ่งอยู่ๆเนี่ยมันจะเกิดความว่างโล่งโปร่งสว่างไสวตัวเบากายเบาขึ้นมาขณะหนึ่งนะเนี่ยมันจะเป็นแวบๆนะคะ เป็นสักขณะสองขณะ นะคะ ช่วงนั้นเราจะคิดอะไรไม่ได้ เพราะมันเป็นสภาวะ แยกรูปแยกนามนะคะ คือเข้าสู่สุญญตานี่แหละนะคะ เข้าสู่สุญญตา มันเกิดโดยธรรมชาติ อันนี้เขาเรียกว่าเกิดโดยธรรมชาติ แต่อยู่ไม่นานนะ สักแป๊บนึงมันก็จะเข้าไป เข้าสู่ขันธ์ห้าเหมือนเดิมนะคะก็จะมีความโลภโกรธหลงเหมือนเดิมเพราะเรายังไม่ได้วิบัตินะคะคือยังไม่ได้ชำระอนุสัยข้างในแต่เป็นสภาวะจากธรรมชาติภายนอกอันนี้ละอันหนึ่งนะ กรณีที่สองที่คนเข้าสู่สภาวะสุญญตาหรือนิพพานนะ เกิดจากสมถะนะเกิดจากการทำสมาธิหรือทำสมถะนี่แหละนะคะทำอานาก็คืออยู่กับจมูกนะคะมีลมอยู่ที่ปลายจมูกอย่างเดียวนี่นะ สูดเข้าสูดออกโดยไม่ไปรับรู้ข้างในนะคะรู้ที่ลมเนี่ยมันจะเกิดสมถะ สมถะเนี่ยมันจะทำให้จิต มันจะเกิดวิตกวิจารปิติสุขและจิตเป็นเอกคตานะคะขณะนั้นนะจะเกิดจิตว่าง นะคะ สมถะเนี่ยจะทำให้เกิดจิตว่างคือว่างเป็นจิตเป็นหนึ่งเดียวนะคะตั้งมั่นเป็นหนึ่งเดียวเป็นอารมณ์เดียวขณะนั้นเราจะคิดอะไรไม่ได้ปรุงแต่งอะไรไม่ได้จะเกิดสภาวะแยกรูปแยกนามอยู่ตรงนั้นขณะหนึ่งนะอันนี้ก็เป็นกรณีที่สอง ที่เราเข้าสู่สภาวะสุญญตาได้หรือสภาวะนิพพานได้ แต่เป็นนิพพานชั่วคราวนะคะแต่จะนานกว่าสภาวะธรรมชาติในกรณีแรกเนี่ยอันนั้นจะสั้นกว่าแต่อันดับสองนี้จะยาวกว่านะคะ ทีนี้มาดูไฮไลท์นะคะกรณีที่สามเกิดจากการปฏิบัติ วิปัสสนานะคะด้วยอานาปานสติในสติปัฏฐานสี่ตัวนี้แหละมันจะเกิดนิพพานถาวรจะเกิดสุญญตาถาวรนะคะมันจะเกิดระยะเวลายาวนานแล้วก็เข้าสู่ความเป็นถาวรเป็นนิรันดร์เลยนะคะทำไมล่ะ เพราะเราทำอานาปานสติจิตตั้งมั่นแล้วเนี่ยมันก็เข้าสู่สุญญตาอยู่แล้วระดับหนึ่งทีนี้เราเอาจิตตั้งมั่นมา พลิกจิตสู่วิปัสสนาญาณนะคะจากศีรษะถึงปลายเท้าจากปลายเท้าขึ้นสู่ศีรษะสังเกตสำรวจเวทนาและความรู้สึกนะคะสังเกตลมหายใจเข้าออกเข้าออกอยู่อย่างนี้นะตลอดเวลาเสมอเสมอนี่นะ มันจะได้ขุดอนุสัยกิเลสขุดกิเลส ขุดโมหะอวิชชากิเลสตัณหาอุปาทานในขันธ์ห้าของเรานี่นะ ขุดความโลภความโกรธความหลงขุดเจ้ากรรมนายเวรขุดบาปอกุศลออกนะคะทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้นที่เราเกิดเป็นเวทนานั่นนะพอมันเกิดแล้วมันดับไปเกิดแล้วมันดับไปเนี่ยทีนี้มันดับเล็กดับน้อยดับเล็กดับน้อยจนดับใหญ่นะคะบางคนก็ดับใหญ่โลดโผนโจรทะยานสลบดับเลยบางคนก็ค่อยๆรู้แจ้งขึ้นรู้แจ้งขึ้นนี่แหละเขาเรียกว่า ปฏิบัติวิปัสสนาแล้วเข้าสู่ความเป็นสุญญตาหรือนิพพานได้นี่แหละอันนี้กรณีนี้เนี่ยจะยาวนานเลยบางทีก็เข้าสู่ความเป็นนิรันดร์เลยนะคะถาวรเลยนะคะนี่แหละฉะนั้น เพื่อนๆนะการเข้าสู่สุญญตาหรือนิพพานเนี่ยมันมี3กรณีนะคะ3กรณีเลย นะกรณีแรกเนี่ยเป็นของธรรมชาติแล้วอยู่แบบธรรมชาติไม่ต้องปฏิบัติอะไรเนี่ยอยู่ๆมันจะเกิดสภาวะ จิตว่างอยู่ขณะหนึ่งนะคะว่างจากความคิดความปรุงแต่งอะไรทั้งหลายเนี่ยมันจะเกิดตัวเบากายเบาอยู่ขณะหนึ่งแวบๆอันนี้ไม่นานนะคะเป็นชั่วคราว อันดับที่สองนี่เกิดจากสมถะนะคะเราจะทำสมถะกองไหนก็แล้วแต่โดยเฉพาะทำอานาปานสตินี่ก็เป็นสมถะนะคะเป็นสมถะ ซึ่งอานาปานสติพอทำสมถะได้ระดับหนึ่งแล้วนะเราก็พลิกจิตสู่วิปัสสนานะคะนี่แหละสมถะตัวนี้นะคะอานาปานสตินี่จะทำให้จิต เข้าสู่การแยกรูปแยกนามจิตว่างนะคะจิตเข้าสู่นิพพานได้ ยาวกว่า กรณีแรกนะคะที่เกิดโดยธรรมชาติกรณีนี้เกิดจากสมถะนี่เกิดนานหน่อยแต่ว่าก็เป็นชั่วคราวอยู่นะคะไม่ถาวรเพราะว่าสักพักมันก็จะกลับมาหุ้มกิเลสทั้งหลายจะกลับมาหุ้มจิตใจอยู่เหมือนเดิมนะไม่เหมือนการทำวิปัสสนานะคะวิปัสสนานี่มันจะถาวรเลยนะคะถาวรเวลาเกิดนะเรากระจัดกิเลสสังขารนะด้วยอานาปานสติเนี่ยนะ เรา สังเกตสูดลมเข้าไปนะปล่อยลมออกมาสูดลมจะเจ็บจะปวดยังไงนี่นะเราก็อุเบกขาวางเฉยนะ กิเลสทั้งหลายนะกิเลสตัณหาอุปาทานเนี่ยมันจะหลุดเกิดดับเกิดดับเกิดดับนะคะผุดพันผุดพันนะ จนดับเล็กดับน้อยจนเป็นดับใหญ่นะคะดับใหญ่แล้วเราก็จะหลุดพ้นจากทุกข์ทันทีเลยเนี่ยสังขารมันจะหมดไปตรงนี้นะคะมันจะไม่เหลือหลอเลยนะคะจริงๆเลยเนี่ยการทำอานาปานสติและวิปัสสนาเนี่ยมันควบคู่กันนะคะควบคู่กันอันนี้แหละ หลุดพ้นอย่างถาวรหลุดพ้นแน่นอนถ้าใครทำอานาปานสตินี่นะไม่ต้องรอชาติหน้านะคะ ถ้าจะเข้าสู่โสดาบันก็ชาตินี้แหละนะคะต่อด้วยสกิทาคาอนาคาและอรหันต์จิตเข้าเสวยนะแต่ตัวเราไม่เป็นนะ ตัวเราไม่ต้องเป็นโสดาบันนะสกิทาอนาคาหรืออรหันต์นะคะเพราะว่าถ้าจิตอริยะเราจะไม่มีตัวตนนะคะยิ่งอรหันต์นี่ความเป็นตัวตนหลุดพ้นหมดเลยนะคะหลุดพ้นจากความ รูปรสกลิ่นเสียงความเป็นตัวตนทั้งหมดทั้งมวลเหลือแต่สภาวะพลังงานนี่แหละจิตอิสระเดิม เป็นจิตเดิมแท้เลยนะคะจิตเข้าสู่ สุญญตาหรือนิพพานถาวรเลยนะคะทุกคนจะเกิดอิสระตรงนี้นะคะเขาเรียกจิตอิสระ แต่อยู่กับขันธ์ห้าได้นะ ใครที่จิตอิสระแล้วเนี่ยเราปฏิบัติวิปัสสนาอานาปานสติและวิปัสสนาได้เนี่ยพอมันถึงจุดนะคะข้ามขอบเขตนามรูปนะคะขั้นเกิดสภาวะแล้วเนี่ยมันจะเกิดความอิสระแบบถาวรเลย เราใช้ขันธ์ห้าอยู่นะคะแต่เราไม่เป็นทาสของมัน เราไม่เป็นทาสขันธ์ห้านะแต่เราใช้ขันธ์ห้าตามปกติ เราเป็นนายไปเลยนะคะ ไม่ว่า รูปรสกลิ่นเสียงในโลกนี้นะคะโลกธรรมแปดทั้งหมดทั้งมวลมันจะมากระทบได้แต่ไม่กระเทือนจิตของ ความอิสระตรงนี้นะคะจะไม่กระเทือนเลยเป็นจิตอรหันต์ ที่สมบูรณ์แบบนะคะถาวรเนี่ยเป็นนิรันดร์เลย ทุกคนมีสิทธิ์นะคะถ้าตั้งใจปฏิบัติอานาปานสติไม่ว่าแฟนคลับคนหนึ่งที่ พอเสพข่าวทางโลกแล้วเนี่ย เกิดความเจ็บปวดรุนแรงขึ้นมาเนี่ยเพราะว่า เห็นความไม่ยุติธรรมเห็นความเอารัดเอาเปรียบนะคะจากผู้ยิ่งใหญ่ผู้ยิ่งเล็กอะไรก็แล้วแต่ผู้ที่รังแกกันลูก ทำร้ายแม่แม่ทำร้ายลูกคือข่าวทั้งหลายข่าวที่มันเป็นทางลบเนี่ยเขาก็เก็บมาคิดว่าเขาอยากจะกวาดล้างเนี่ยนะคะเขาอยากจะกวาดล้างผู้ที่ชั่วๆทั้งหลายเขาคิดว่าเขาเป็นคนดีที่จริงนะคนตรงนี้นะคนโง่นะคิดอย่างนี้เพราะว่าทำร้ายตัวเองนะคะเราต้องกลับมาที่ลมเลยนะถ้าเกิดสภาวะอย่างนี้เพราะว่าจิตของเราเนี่ยมันกำลังเกิดเวทนาขึ้นมาเขาเรียกว่าทุกเวทนาบีบคั้นเป็นความรู้สึกที่บีบคั้นมากมายนะคะเจ็บปวดรวดร้าว ความรู้สึกที่ไม่พอใจความโกรธอะไรขึ้นมานะคะความน้อยใจเศร้าใจความ คิดว่ามันไม่ยุติธรรมอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยมันเป็นคนที่ทำร้ายตัวเองนะคะต้องกลับมาที่ลมนะคะอย่าไปคิดต่อนะลูกอะไรผุดขึ้นมาเนี่ยอย่าคิดต่อกลับมาที่ลมสูดลมยาวเลยตัดระบบเลยนะคะ สูดลมยาวปล่อยออก สูดลมยาวๆลึกๆช้าๆแล้วก็ปล่อยออกมันจะตัดระบบเลยนะคะอย่าปล่อยให้มันทันคิดคิดอะไรขึ้นมาเนี่ยถ้าเจ็บหน้าอกขึ้นมาเนี่ยมัน ถ้ามันจะเกิดทุกเวทนาเนี่ยหน้าอกมันจะสั่นนะคะหัวใจเต้นเร็วนะคะหัวใจเต้นเร็วหายใจแรงถี่ พออย่างนี้นะรีบกลับมาที่ลมเลยสูดยาวๆช้าๆนะคะสูดเข้าไป อันนั้นเอาจิตหรือสติไปกวาดไปดูตั้งแต่ปลายเท้าขึ้นมาบนศีรษะดันจากศีรษะลงไปปลายเท้าอย่าไปอยู่ที่หัวใจนะคะถ้าอยู่ตรงนั้นมันจะปวดร้าวมากขึ้นนะคะ เอาจิตถอยออกมาจากหัวใจนะคะแล้วก็ไปสำรวจส่วนต่างๆส่วนอื่นๆของร่างกายรับรองเลยนะลูกจะตัดระบบเลยนะคะไม่ทำให้เราคิดต่อว่าเราจะไปฆ่าไปแกล้งใครนะคะนี่แหละมันเป็นสังขารนะคะ อย่าทำนะคะอย่าคิดเพราะว่าความคิดนี่คือต้นตอของทุกข์ความคิดเป็นสมุทัยนะ เนี่ย ความคิดเป็นสมุทัยนะถ้าลมหายใจนี่เป็นมรรคนะเป็นอริยมรรคเลยนะคะเราจะตัดภพตัดชาติได้เลยจากลมหายใจสู่การหลุดพ้นนะคะ